สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับ Benz นะครับ เมื่อเช้าเป็น Benz W สองหนึ่งสอง นะฮะ คันนี้เป็น Benz W สองหนึ่งหนึ่ง ทำการติดตั้งลำโพงนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ เลือกใช้ลำโพงเป็น Boswick ตัวนี้ หกห้าสี่ เป็นลำโพง Coaxial หรือลำโพงแกนร่วมนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ งานติดตั้งเป็นยังไง ลงในตำแหน่งเดิมตัวรถนะครับ รุ่นนี้จะมี spacer ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอียงๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ลำโพง โฟร์ way หรือลำโพงสี่ทิศทางเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น woofer นะครับ อันนี้เป็น mid นะครับ นี่เป็น tweeter เป็นสี่ทางจาก Boswick หกห้าสี่ ฮะ ลงได้เลยนะครับ นี่ฮะ ในตำแหน่งเดิมตัวรถนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ อันนี้เปลี่ยนประตูหน้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนประตูหลัง ตอนนี้ช่างกำลังทำการใส่ประตูหลังอยู่นะครับกำลังประกอบประตูหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าขวาอีกหน่อยฮะ มาดูประตูหน้าขวากันหน่อยครับ ประตูหน้าขวาครับเรียบร้อย นี่ฮะ ปลั๊กเดิมนะครับ ปลั๊กเดิม spacer เขาจะเอียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ นี่ฮะ เป็นลำโพง โฟร์ way นะครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
วูฟเฟอร์นะครับ Mid Range Tweeter และก็ Super Tweeter ฮะ ลงตำแหน่งเดิมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้โฉมนี้อยู่นะฮะ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ บางคนเรียกหน้าธนูนะฮะตัวนี้ สนใจที่จะเปลี่ยนลำโพงนะครับ ก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ